อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนจริยศึกษามูลนิธิกับผมนายรบดีศรีวิมาน
กระผมเด็กชายมูฮัมหมัดเฟรุชอุสงครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายวาซิมบุญหามครับ
วันนี้จะวันนี้เราจะมานำเสนอในโครงการของเยาวชนในภารกิจจะนะโมเดลเพื่อรักษาศาสนาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้จะมีทั้งหมดด้วยกันสาม สามหัวข้อดังนี้ครับ หนึ่ง หลัก หนึ่ง ความเป็นมาของจะนะโมเดล สอง หลัก สอง หลักการตามศาสนาอิสลาม สาม การนำหลักการศาสนาอิสลาม จากภาคปฏิบัติ จากภาคทฤษฎีสู่การปฏิบัติครับผม ความเป็นมาเนี่ยจะนะโมจะนะโมเดลเพื่อรักษาศาสนาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันสิทธิมนุษยชน และสันติศึกษาหรือสสมส มหาลัยมหิดล ร่วมกับโรงเรียนจริยธรรมศึกษามูลนิธิ โรงเรียนสุดรัก โรงเรียนศาสนาบำรุง และเครือข่ายจะนะรักถิ่น โครงการนี้จัดตั้งเพื่อสร้างจัดตั้งเพื่อสร้างมิตรภาพและความและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดร่วมกันสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนของตนให้กับชุมชนของตนเองในทุกมิติบนฐานทุนทางสังคม เอ่อวัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม และความต้องการที่แท้จริง จะนะเป็นอีกหนึ่งชุมชนตัวอย่างที่ผู้นำศาสนา ผู้หญิง เด็ก เยาวชน ครู ผู้ปกครอง และชุมชนตระหนักในการลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจัง ในการลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจังกับการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืน และครอบและครบวงจรจากชุมชนของตนเอง ชุมชนต้นแบบที่ตระหนักในขุมทรัพย์ในขุมทรัพย์สันติภาพภายในชุมชน และพัฒนาขึ้นมาเป็นต้นแบบของชุมชนที่ตระหนักที่พัฒนาอย่างยั่งยืน ต่อเป้าหมายสหประชาชาติอย่างเป็นรูปธรรมจับต้องได้ แนวคิดตามหลักการอิสลาม ความสำคัญของเยาวชนในอิสลาม ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อัลกะฮฟีอายะห์ที่ สิบสาม ว่า
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
ความว่าแท้จริงพวกเขาเป็นชายหนุ่มที่ศรัทธาต่อพระเจ้าของพวกเขา และเราได้ให้ทางนำที่ถูกต้องแก่ให้แก่พวกเขา และอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อัลอัมบียะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดว่า
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
ความว่าและเราไม่ได้ส่งเจ้ามาเพื่ออื่นใดนอกจากเพื่อเป็นความเมตตาให้แก่ประชาชาติทั้งหลาย มีรายงานมีรายงานในหะดีษจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า ผู้ใดที่เชิญชวนผู้อื่นไปสู่แนวทางที่ดี เขาก็จะได้รับผลบุญจากตามผู้ เท่ากับผู้ที่ปฏิบัติตามคำเชิญชวนของเขา โดยที่ผลบุญนั้นไม่ได้ขาดหายไปแต่ประการใด และผู้ที่เชิญชวนผู้อื่นไปสู่ในทางที่ผิด เขาก็จะได้รับบาปเท่ากับผู้ที่ปฏิบัติตามคำเชิญชวนของเขา โดยที่บาปโดยที่บาปเหล่านั้นไม่ได้ขาดหายไปแต่ประการใด และสุดท้ายในซูเราะห์ในสุดท้าย ในเอ่อและสุดท้ายในซูเราะห์อัลมุมตะฮีนะห์อายะห์ที่แปดว่า
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم من دياركم أن تبروهم مقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
ความว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ทรงสั่งห้ามพวกเจ้าเกี่ยวกับบรรดาผู้ที่ต่อผู้ที่ขับเข่นฆ่าเพราะต่อต้านพวกเจ้าในเรื่องศาสนา และพวกเขาไม่ได้ขับไล่พวกเจ้าออกจากบ้านเรือนของพวกเจ้า ในการที่พวกเจ้าจะทำความดีต่อพวกเขา และและให้ให้ความยุติธรรมแก่พวกเขา แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักผู้ที่มีความยุติธรรม
สำหรับการนำทฤษฎีสู่ภาคปฏิบัติมีดังนี้ หนึ่ง จัดค่ายอบรมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชุมชน หนึ่ง เรียนรู้ประวัติศาสตร์ วิถีวิถีพุทธ ณ วัดเกษมรัตน์ สอง เรียนรู้วิถีมุสลิม ที่กุโบร์ประวัติศาสตร์ สี่ร้อย ปี ณ บ้านท่ายาง ตำบลนาทับ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา และเรียนรู้วิถีชุมชนผ่านกิจกรรมอาชีพต่างๆ เช่น เคียวทาคุ และซูชิข้าวลูกปลา หลังจากนั้นเราได้สรุปการเข้าค่ายในครั้งนี้ และประชุมได้ลงมติให้แสดงละครและจัดซุ้ม เวทีแรก เวทีสาธารณะและนิทรรศการ เพื่อนรักต่างศาสนาเพื่อสันติภาพสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ โรงแรม ซี เอส ปัตตานี จัดโดยมหาวิทยาลัยมหิดล หลังจากนั้นเราได้ถูก หลังจากนั้นเราได้ถูกเชิญให้ไปร่วมการแสดง สรุปเชิงนโยบายการจัดการพื้นที่คุ้มครองทะเลโดยชุมชน เป็นผู้นำเพื่อการออกแบบอนาคตอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จัดโดยมหาวิทยาลัยมหิดล ณ หาดสวนกง ตำบลนาทับ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา และเป็นเวทีระดับโลก มีการถ่ายทอดสดทาง The Reporter ของแยม ถาปณีเอียดศรีชัย และข่าวทีวีช่องสาม
ขอขอบคุณเครือข่ายเอ่อหลังจากนี้จะเป็นวิดีโอครับ ขอขอบคุณเครือข่ายจะนะโมเดล เครือข่ายจะนะรักถิ่น โรงเรียนจะทำศึกษามูลนิธิ โรงเรียนสุดรัก โรงเรียนศาสนบำรุง สสมส มหาลัยมหิดล และกรีนพีซ